อ่าและในสำหรับคลิปนี้นะคะ มินจิก็จะมาสุ่มกาชาของมาแตงนั่นเองนะคะ เป็นตู้กาชาที่มินจิรอนะคะ ไม่คิดว่าจะมาไวขนาดนี้นะคะ ก็มาก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ จะได้สุ่มเลยเนาะ เพราะว่ามินจิก็เก็บตั๋วไว้พอสมควรนะคะ มา มาเริ่มกันเลย อ่า ถ้ามาสีฟ้าแบบนี้ก็คือไม่ได้นะคะ ก็คือมาแค่ระดับสามดาวแบบนี้เลยนะคะ นี่อันนี้น้องรอบนะคะ ถ้าถามว่าของน้องโอเคไหมมินจิรู้สึกว่าก็ไม่ได้แย่นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อกันเลยนะ อ่า มารอซิเป็นสีอะไร สีฟ้าอีกแล้วนะคะ <laughs> รู้สึกมีความความเค็มออกจางๆนะ อ่า สามดาวอีกแล้วนะคะ ชื่ออะไรเนี่ย ดอมเมาส์ อ๋อ เป็นเจ้าหนูนี่เอง อ่า ก็ยังไม่เคยมีนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มีเก็บไว้นั่นแหละนะ อ่า ก็ตอนนี้ใช้ตั๋วสุ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ไง เดี๋ยวใช้แฟร์ตามทีหลังเนาะ อ่า เรามาสุ่มต่อกันเลย อ่า สีฟ้าอีกแล้วนะคะ โอ้โห วันนี้จะเค็มปะเนี่ย อ่า สามดาวอีกแล้วนะคะ ชื่อเคลโตนะ อ่า เราไปสุ่มต่อแบบไวๆเลยนะคะ อ่า สีฟ้าอีกแล้ว รู้สึกว่าคลิปนี้จะเค็มหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห คนเดิมมาอีกแล้วนะคะ ขอมาแต่งสักใบไม่ได้หรือไง อ่า อุ้ย เฮ้ย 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 มาแต่งเหอะ ฉันขอมาแต่งได้ไหม อ่า สีดาวก็จริงแต่ไม่ใช่มาแตงนะคะ ชื่อฮาคุนะคะ ก็เป็นเจ้าชายคนใหม่ที่มินจิยังไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ มีเก็บไว้เนาะ อ่า ก็เป็นสีม่วงด้วยนะคะ มีเก็บไว้ก็ดีนะคะ อ่า ก็เป็นโลที่เท่าไหร่เนี่ย ที่หกแล้วปะ เฮ้ย ขอให้เป็นมาแตง อ้าย มาแตง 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 มาแล้ว ฉันนึกว่าฉันจะไม่ได้คุณแล้วอ่ะ บาโลที่หกนะคะ โอ้โห โอ้ย ดีใจ ดีใจ มาโลที่หกค่ะทุกคน โอ้ไม่ต้องได้ใช้แฟร์ โอ้โห นึกว่าคลิปนี้จะต้องได้ใช้แฟร์หรือว่าไปซื้อแฟร์อีกแล้วเนี่ย โอ้โห ลุงใจดีมากเลยค่ะ โอ้พยายามกรี๊ดให้เบาที่สุดนะคะ เดี๋ยวกรี๊ดดังเดี๋ยวคนอื่นจะตกใจนะ <laughs> โหบอกเลยว่าออกมาง่ายอยู่นะคะ ก็ลุงแกอยู่อันดับสี่ดาวเนาะก็ออกง่ายหน่อยนะคะ แต่เป็นสีเขียวนี่สิคะ ส่วนใหญ่ที่มินจิเก็บของลุงมาแตงได้อะจะได้แต่สีเขียวเลยค่ะทุกคน อยากให้ได้ลุงแบบสีอื่นบ้างอะไรเงี้ย อืม นอกจากจะแค่ลุงมาแตงแล้วของลุงเจก็เป็นสีเขียวเหมือนกันนะคะ รู้สึกว่า เออ อยากให้เป็น <laughs> อยากได้อยากได้สีอื่นด้วยอะไรเงี้ย อ่ะ ยังไงก็เหลือตัวใบสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อเลย ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อ่า มาสีฟ้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ อ่า ได้สามดาวนะคะ ตัวละครเดิมเนาะ ชื่อกรีโดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่าได้มาแล้วเนาะ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะ จริงๆว่าจะซื้อแฟร์ด้วยซ้ำนะคะ ก็ถ้าลุงมาแบบนี้ก็พอแล้วนะคะ มาเราจะมาเพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ และยังไง อ่ะ และยังไงมิจิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไปละ